เฮ้ยแล้วมึงจะกด
อ๋อ
skill ทำเหี้ยอะไรต้าโอ้โห
<laughs> มันมันกดเลย
skill คืออะไรอ่ะอ๋อคือมันจะสุ่มเหรออันเนี้ย
เฮ้ย
กูไปโดดให้รอบหนึ่งอ่ะ
ลองดิ
ไม่มี skill วะ
ไม่มี mana ไม่มี mana ไอ้เหี้ย
นิดนึง ไม่ตาย
อ่
โอ้ยไม่ตาย
ไม่ตายไอ้
า
ไปว่า
เหี้ย
สลักเค
โดดฟิกกูไปดี รอบเฮ้ยไป ไปช่วยมันดิ
ไปอยู่ไปอยู่ โอ้ยเฟียวะ ชี้นี่มัน พวกเคียนคน
ไม่บิงมันอะ ไม่มี
โอ้โห
เย็ดแม่
มันมีบิง
มันต้องฟาร์มด้วยหรือมันอัพสกิลพีพี
โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮียโดนคอ เอื้อก
ทำเฮียอะไรวะเนี่ย เหมือนมีไว้เติมเหมือนกันอะ
สวยแต่โดด
โอ้โหหลบพอดี ไม่ทันพวกวันพัด ไอ้น้อง
ไอ้ท่าสองเต้เต้ท่าสองมึงแก้สเวนนะ
เฮ้ย เชียตัวใหญ่มาก ใช่ไหมตัวใหญ่มาก
เออคืออะไรอ่ะ
เยี่ยมไปตัวใหญ่มาก
เชียนายเล่นโอเกอร์ว่ะ
มันคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ตัวตัวใหญ่กว่านี้
อุ้ย
มันโดนไอ้ต้าจึกไปอะไปเมื่อกี้
เย็ดแม่อยากโดนแส้ฟาดตูดไหมหนังเอกว่ะต้าฟาดกูดิ
<laughs> เฮียนะ
มาได้ไอ้เหี้ยเออมาเลยครับ
เขา เฮ้ยพัดไปข้างนอก เฮ้ย
เฮ้ย
เอือก
ที่นี่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยไป
โอ้เย็ดแม่
เต้น skill หนึ่งดิ
ได้
เอเวนแม่งผิวอ่ะเอเวนแม่ง
ไอ้น้อง
เฮ้ยชี้โดดไม่โดน ไปอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นภัสอย่าไปใกล้นภัส
มันไม่ลาเวทนะโดนโดนนะ อีกสิบห้าวิ
มันดูมาแล้วมันดูมาแล้วอีกรอบนึง
อ่ะไม่รู้จะออกแค่อะไรออกมาสโตนมันติ่มจะได้กว้าง
ตา
เฮ้ยไบร์ทมึงอย่าออกมาดิมึงตาย
อะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยเพื่อนมึงจะเอาบลูมาจุ่มทำไมเนี่ย
มันโยนเนี่ย
เต้ที่นี่เหลี่ยมเออ
อ้วกสี่วินภัสมี skill
อย่ามันพุ่งใส่ละพัดละ
อย่ากดนะ
เฮ้ยไอ้เฮียสมาร์ทมาทำไม
สวย ยิ้มเนี่ยพัด
สวยเลยเทิร์นเลยอย่างงี้
ได้ก็ได้ได้ก็ได้
มันจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปจะเป็นโอนเกม
เฮ้ย ไอ้ต้ามันเสกตัวบอลไปแล้ววะ
เออเรียบร้อยเอ้ย
เฮ้ ย
ไม่สวอปปะวะ
นั่นดิ
มาตายมาตายสวอปได้ปะ
สักตัวหนึ่งอะ
สอบได้มันสอบได้
ช้าเสียงเป็นเสียงเป็นเฮียอะไรไหนบ้าง
สวยสวยตัวตน ตัวซัพพอร์ต
ไหวปะกลาง กูกำลังดันคีบให้
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนไบจะตายไว้ที่นั่นตายได้มึงอย่าตาย
โอ้ผม
สวย
เซเว่นตายเซเว่นตาย
เต้ทับเต้ดันป้อมเต้ดันป้อมมันติด
ดันเดี๋ยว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 ทุกคนไม่ต้องห่วง
มันออก double tap ด้วยสัตว์
เรามีเว็บล่างเรามีเว็บล่างดันอยู่เว้ย
เอาชีดูมา
มันออกได้นะครับมันออกได้ มันเอามันเอาหมัดมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดูมด้วยแอ๊ก
ทั้งดูทั้งแอคเลย
ได้ห้าสองห้าสองไปเลย
โดดโดดโดด
ห้าสองห้าสองห้าสอง
โอ้
โอ้ยโดดโดดเต้นออกมา
ห้าสองห้าสอง
พยายามอยู่
โอ้สวย ลายนะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงจะเดินมาโอ้โหไอ้เย็ดโด
มันดูให้กู
สวยโดดดี
ถอยไป
ยิงเข้ายิงเข้ายิงเป็นเวท
ชิวชิวตัดตัดมือตัดมือตัดมือมือข้ามมาข้ามมาดิ
ยิงไว้นภัสยิงเป็นเวท
โหดูมโคตรนานเลยเฮีย
มันจะเดินมาชิด
เฮ้ยมันจะเดินมาทางกูหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
เออ มันเดินมาหากูกูจะโดดเว้ยเมื่อกี้
เอาแล้วมาไปไหนแล้วเพื่อน
สวยสวยเออช่างมันช่างมันช่างมัน
สวย
โอเคสวยได้อยู่ไว้อยู่ในวงไว้ โอ้ยสวย
เดี๋ยวเข้าไว้หายใจไว้
โอเทค นภัสกดปิดกดปิด
มันไม่จุดเล่นใหญ่เหี้ย
แล้วเพื่อนกูไปโดนมันตีอย่างนั้นแล้ว
ต้องกดผิด
ยาวยาววงยาววง
เจอกันเพื่อน ก็เตรียมตัวรับชะตากรรมระเบิด
ระเบิดไปดิเล่นไปช็อตตานภัสมาทุกคน
ไม่เชื่อพันอ่ะ
ไปช่วยพัดหน่อย
เก็บมานาไว้นภัส
ไปไปไป
เฮ้ยเฟน
สเวนสเวนทัด
สามวิสามวิสอง
ตาย
ไหว
หนึ่งไว้ตะขอไว้ตะขอตะขอไว้ตะขอไว้สวย อุ้ยเฮีย
ไม่มีวิชั่น
ฮ่าฮ่าสลักคิว โอ้ยเฮีย สวยไบแบกมากน้อง โดดไปดิสลักคิว
ไปมีนะ ขึ้นเสร็จ
ผม
สวยสแปมสองวันนะครับเรื่อยๆ
ไม่รู้วะ
ไม่มีทอดสองคนพามา
สวย
กูตามไม่ทันนะตามไม่ทันนะ
ตาติ สวย
ฆ่าได้นะ
เกบีนภัส
มาช่วยแล้วนะพัด
ตายแม่งเลยชนะแล้วจบแล้วนภัสสลับของ
ให้เราดูไหมละ
ตัวฮิรพัฒน์อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ยังปล่อยตายไปเลยไบไม่มีใบแบ็กอย่าตาย
หลังมา
เฮ้ยนี่นี่นี่
กูไม่สนนะมึงต้องมัดรวมแล้ว
นี่นี่นี่พัด
แบบ ตายเป็นตายอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่าสเวนไม่มีใบ
เย็ดแม่ติดไอ้เหี้ยเนี่ยไปไม่ได้
ดูอยู่เอ้ยเหี้ยนะครับ
เฮ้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 
ตายไม่ตายไม่ตายฆ่าเลยนภัสฆ่าเลย ลงเอ๋ย ปิดของด้วยสวยของดี
โอ้ชิต
สวยทีนี้เปิดได้ละ จะเปิดจะตายแล้ว
โอ้ย
ที่นี่ยืนทับดูเพื่อน
กดให้ทุกอย่างเลยเฮีย skill เฮียไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนภัส
ฮ่าฮ่า
easy ได้ไงมาพัที่ easy คนเดียวได้ไงอ่ะมึงก็ต้องตามดิ
เออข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 ออยู่ล่างขออยู่ล่างไอ้เหี้ยคนคนเยอะเอ้ย
ทำไมงี้คิง
มาอยู่นะ โอ้โหม เฮ้ย โอ้โหไปดูนี่ไงอะ
อะไรวะ เฮ้ยมันบั๊กไอ้เหี้ย
บั๊กไอ้สัตว์
โอ้บั๊กอย่างทุเรศเลยสัตว์
มันฮุกเว้ย
ไม่มันฮุกได้แต่มันไปอย่างนั้นได้ยังไงแฮกไอ้สัตว์
ไม่มันคือคือมันต้อง cancel กูแล้วเว้ยไอ้เหี้ย มันบั๊กไอ้สัตว์
ใช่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 เป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ
เออ ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์
<laughs> ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะใช่ไหม
โอ้โห ไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลยสัตว์
ไอ้ตาตีโคตรแรง
ไม่มันติดบัตเตอร์ไฟเว้ย
เฮ้ยตีตีมันดิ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  ไม่ใช่มาเหี้ยของมันวะ โอ้เมตาโอ้โห โคมโคมโคมอ่ะร้อนร้อนเออ mentality ตอนนี้มันเหลือสิบแล้วเว้ย
ขึ้นบ้านเลยนะครับขึ้นบ้านเลย
จากร้อย ดีไหมดีไหมไม่กลัว อะไรต้องกลัวละ อ่ะ ชนะละ
มาดูแท้งมึงเห็นไหมเนี่ยสอง ดี พี เอส เนี่ยเฮีย กูไม่ทำเฮียเลยกูแค่ยืน
ตีมันไปดิตีมันไปอีกดิตีมันไปอีกดิกูกูตอนนี้มันแบบมันมันมันเลือดร้อนแล้วเว้ยแปลก
ไม่เห็นติดเลย
ๆค่าเหี้ยคามิดิ
ปรัก
แมงมุมรายตัวนั้นอันนี้เราอยู่มาล้างอ่ะ
โอ้
โคชมาร์กไปโคชมาร์กไป
ไอ้ลึก
โอ้ยเออลื้อไปดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ต้าโอ้โห
อ้าว ติด <laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหยัดแม่กดว่าวแล้วไงล่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหยัดแม่ติ๊บกันรัวติ๊บกันรัว
<laughs> ลาก่อนต้ามันจะคลองแล้วมันจะมีมาคอยต้าแล้วอ่า
ไม่มีใครเอาชาตาลงแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ชิต
เฮ้ยมึงยุ่งคนเชื่อกูเหรอยัดแม่มึงห้าวเหรอบัมบัมบัม
บัม อันตีอันตีอันตี
บัม บัมบัมบัมบีกบีบัมบัมบัมบุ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 มบุมบัมบุมบัมอะไรมันจะอ่อนว่าเอามาดิเจ็ดแม่เอาห้าว
ไปไป
ปัดนี่ห้าวบุ๋ม
เป็นเมลเป็นเมลเป็นเมล
บุ๋ม บุ๋ม บุ๋ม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 บัมบุ๋มบุ๋มบุ๋มบัมบุ๋มบุ๋มบุ๋มบัม
คิวสามไหมคิวสามเออ เตเพชรสวยตายก่อนใช่ไหม
ลาเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์เย็ดแม่มาลงมาลาควายอะไรต้าอะไรมึง
เฮ้ย ยังไม่ตาย ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ไว้พี่คิวหนึ่ง
หันกลับไปสวน
โอ้
เฮ้ยไอ้นภัสช่วยกูด้วยช่วยกูทีน้องชาย
โอ้ย โอ้ยกดทุกอย่างเลยสัตว์กดทุกอย่างใส่อาร์ตเลย หอม มีมาเรื่อยๆอาร์ตมีไบค์มาช่วยอยู่
เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มากูมาแล้วน้องบัมบัมบัมเออเบดเมลเหรอเบดเมลเหรอเตะกูดิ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 
ไปกูมาเอ้ยเฮีย
เตะกูดิ เตะกูดิควายอ้าวห้าวเอาพุ่งดิรออะไรอะน้องไปดิน้อง พุ่งจู่ดิโอ้โหโดนจับนะ
เกินไป
สู้
ลืม
ตี
โอ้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 
พอดี
ไบต้องไบต้องไอ้นี่ว่ะ
ลอยอ้าวไปไปไหนอะ
ฐานดูแทนนี่มันโยนดิเฮีย ทางหอม สวยเพื่อนเฮ้ย
กูโดนดึงกลับไอ้เหี้ย
ตัน
กดทันด้วยเหรอ
หนีเลยต้าโชคดี
โดนไฮดี้ตีอยู่เพื่อน
อุ้ย
โอ้ยโซโลคิว
อุ้ย
โซโล
อุ้ย
คิ
เออ
วไหวไหมมาตอนนี้กดกดมาก
จังหวะนี้กูมากูกดละกูกดไล่ตัด
มันมีคิวหมดแล้วแล้วไงไบร์ทจังหวะนี้
จังหวะนี้แล้วเปิดติ แล้วไปโดนไฟ
ตายซะ
สวย ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ได้หี
ตายไปเลยเหี้ย
ไอ้เกมเหี้ย
ทับสี่อ่ะกูไม่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไม่มีภาพชนะเลยอ่ะ
เอาไอ้เฮียนี่เอ้า อะไร ไอ้เฮียนภัสแครี่
หายไม่ทันไรอยู่นะ
อ่า
เฮ้ยไม่ต้องออกทำเฮียอะไรกูแค่กลับบ้านไปขายของกันแล้ว
ตอนเจอมันเป็นอะไรอะ ตีอะ เวทปะ
เอ้า
แต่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 
แต่ว่าแต่ว่าแต่มึงดู comp เราดิ comp เราแม่งแบบมีตัวจับทั้งทีมอ่ะไอสัตว์มึงให้กูหยิบตัวแบบติ่มๆมานะ
เออเอาดิ
อ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยหยิบตัวจับก็ไม่ดีหยิบตัวเพชรก็ไม่ดีดาเมจก็ไม่ดี
ก็กูก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีกูแค่บอกว่าหยิบตัวจับกูก็เลยหยิบตัวจับหยิบตัวที่มันเข้ากับตัวจับได้มา
เอ้ย เว้ย
อ้าว
แล้ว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 
<laughs> อยู่ไหม
แล้ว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 
ไม่มีหนึ่งอ่ะตากูจะพยายามล้าให้ได้แล้วกัน คีบที่ไกลอ่ะ เฮ้ยมึงล้าเลยไกลมาก ตาตาอูส
อ๋อ
โดดไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงอ๋อไม่มีอะไรแล้วตาหมดทุกอย่างแล้วชิตา แตก
โคตรสโลเลยเหี้ยสองคอมโบเหี้ยเนี่ย
เก่งมากอ่ะ
โอ้
เราสามารถเล่นกันแบบสร้างห้องได้เว้ย
ถ้า skill หนึ่งโดนกระโดดได้นะถ้า skill หนึ่งโดนไอเลเซอร์
สร้างห้องเหรอ
เออเรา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 มันมันเป็นด่านผีที่เราสามารถสร้างห้องได้
โอ้ไม่โดนวะ
เข้าใจปะคือ
ถอยถอยตาถอยกูตายแล้ว
คือเหมือนกับแบบพอเราเข้าปุ๊บเราสร้าง
กูเล่นไม่ดี อ่ะ
อ่าน่าจะได้กินหมูอยู่ เขาก็ชวนกูไปกิน
คม แปลกมากตา
ชวนกูไป
โอ้โหม
อุ้ยเหี้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ หกร้อยเหี้ย
ลาก่อนต้า รักมึงเสมอเอ้ย
ใช่วันนี้ยังไม่ใช่วันตายของกู ไม่ขอคิดว่าเจ๊
เอะ
ได้กดของป่าปักไม้
โอ้ยดูด
โรต้า
เห็นตอนแรกนึกว่าไม่เข้าเปล่าตอนแรกกูนึกว่าต้าจะถอยแล้ว
เออเดินไปจับเฉยเลย
กูเลยเห็นเดินไปจับกูเลยต้องไปตามด้วย
เปลี่ยนไออาร์วามากูเลยไป
ไม่ไม่ไม่กูว่าไปช่วยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
รอมันถ้ามันได้หนึ่งกว่า
โอ้ยไม่ใช่คนเดียวตา โอ้ยกดการป้อม กูจะตาย เฮ้ยสวย ช่วยดิต้ารักมึงเสมอ ไอ้เช็คเอ้ยเฮีย
ยี่สองให้ได้
อ้วกไอ้โคสลาม มันกาไอโคสแลมไซแม็กติกีตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องทมพวนตายแล้วพวกนี้
เอามานาโบสนี่มานา
นี่ก็ได้
ยาม
มาดามด
คำเลยเอ้ยไอ้เฮียเอ้ยมันไอโคไปแล้วมันจะบิงมันจะบิงสวย เฮ้ย
โอ้โห ไอ้นาหี
อ่านรีบโบอ่านรีบโบเอ้ยกูเคลียร์ตัวปลอมฮะ เอาไอ้ตาไปนู่นแล้วเหรอลืมดูเลยตาตาตาหันหลังมา เอาไอ้เฮียไม่ใช่มึง โอ้ยมันขัดได้ด้วยเหรอ
ที่ไทยเต้โดดได้เมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ
มันขัดกูได้เฉยเลยอะโกง
ทำไม ทำไมเราถึงสู้
ตา ตาเข้าไปเลย
ไม่ทำไมเฮียนี่ถึงคลั่งอีกแล้ว
อ่อนสอดขมิบ
ชื่อสกิลเฮียเลยวะ
มันคลั่งไปแล้ว
ตามเปิดออโต้เดินแล้วไอ้สัตว์มันเล่นไอ้ช็อตเล่นเล่นไอ้ช็อตอยู่ไอ้
เอาจากออนสล็อตเหรอไอ้สัตว์
ออน
เหี้ย
นี่ไง
สลัดไม่ใช่ออนสล็อตไอ้เฮียกูไม่ได้
ไม่สนน่าจะไป
กูไม่ให้รูนมึงเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้สุ่มดวงไอ้สัตว์
แล้ว
เพื่อนโดนเฮียตาโดน
อุ้ย เอโคสลาม ฮาร์ดกู ไปช้ามากรอบนึง ไปฮัทเราถอยเดี๋ยว
ตามใครไม่ตามกูลืมไป
ข้าวปลาไม่กิน โอ้ เกิดไกลจัง
มาดูดีวะ
เอ้า เอ้าล้ม ล้มไปดิ อ้าวแตก อ้าวตีไม่โดน
ร่างแห่งเบบี้คายมันน่ากลัวจริง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เลเซอร์แม่งล้ม
ร่างแห่งเบบี้คายมันน่ากลัวจริง
น่ากลัวอะไรไม่มีน่ากลัวเลย
โอ้มันจะคลั่งแล้วสินะ
ก็ไม่มีใครตายไง อ้าวตามหายไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นตายเหรอมันอะ
เดี๋ยวมาก ตายละ ไม่ตายหรอก น่าจะถอยได้แต่ว่าเลือดโล
มีสโมกมั้งนภัส อ่ารอนภัสเลยรอนภัสไกล
โอ้รอดฮอตไกล
เออ ไอเจว่าไงนะ กูตีเองเฮีย
โอ้โดนอู
แม่เอ้ยไฟไหนดีวะเนี่ยเฮีย
ให้ไปไปหาล่าง
ไอ้มาก
รัด มีอาทิตย์นะพัดจะตายพัด
โดนตีกูโดนตีไม่หยุดเลย
โอ้ย Solo queue
โอ้ฮ่าแอมมาหึมง้อ
ไอ้เฮียทำอะไรตายไปแล้วอาร์ตเฮ้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันเอาหมดเลยครับ
เอาไงเจ
ดีน่าบคบ เอโคสแลนดีเล่นดี เอ็กโคแต่กูเป็นเฮียอะไร
มานาหมด
ไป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 เผาไปไป
ไอ้ตายวะไม่มีใครตายเลยนะเต้มีไอ้จิ๊บ
ให้ลิก
ให้ลิก เอ้ยเปลี่ยนให้ด้วยเปลี่ยนด้วย
แก้มึงต้องแก้ด้วยเหรอต้องแก้ด้วยเหรอ
แก้ด้วยแก้ด้วย
มุกมุกมันเป็นมุก
เย้ชนะแล้ว
แต่แต่แต่ โดนติ
เฮ้ย
โอ้ยรูท
อ๋อมันมันข้างอยู่มันข้างอยู่
มันคลั่งมันคลั่ง
นี่หมดพอดี
อุ้ยน้ำแม่นสัตว์ เหี้ยแม่งใครยับ อืม
เดี๋ยว
เหี้ยหนามแม่นสัตว์
มาลงเปิดตะ เฮ้ยนิกไอสัตว์อยู่กับอยู่มึงกันตะ
เอามา
โชคดี พับต่อยเลยพับต่อยเลย
ไม่ต้ามีรูโล่ด้วยนะ
เฮ้ย ดูโลไปว่า โซลคิว ไอ้เหี้ยอุ้ย มันดับเครื่องชนอย่างนั้นนะพี่ แม่งใคร
ตรงนี้แม่งมีเซนที่พอดีเหี้ยโคตรสวยอะ
<laughs>
ว่ามาแล้ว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  ตัดข้างหลังอยู่ตัดหลังอยู่
สวย
มันตีตีเต็มเลย เริ่มเพิ่มเริ่มเพิ่ม
อันตีดีได้
ไม่มีกังกะ
ตายทีเฮอะเออหมดสักที
ที่ออกอะไรดีอ่ะ
เต้มีเต้มีอันติปะ
พ่อมีตา
แอ็กซาวคูลาร์ดเหรอ
รอดูกูนะเต้มา
โหได้หลบโชว์จังหวะนี้ กัดกัด
ตายตายตายมันตายมันตาย
ผม
รอดูกู
ฮุกหันไปฮุกหันไปฮุกน้องหันไปฮุกเออ
สวย
เออคุ้มต้าคุ้มน้องคุ้ม
เออเว้ยครบแล้วเว้ยครบแล้วท่า แม่งมาหมดเลย
เออ
ผมชอบเขา
แม่งเดินหาพ่อหาแม่แม่งอย่างนิดเดียว
ได้ง่าย
เฮ้ยกลับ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 กูไม่เหลืออะไรแล้ว
คือถ้าเจไปเจไปเปิดอะเจกลัวว่าเดี๋ยวมันเรา
ๆโดนโดนติ
เราอยู่เต้
สวย ไม่มีไม่เออผมมานาหมดละ โอ้ยสวยพี่เกี่ยวมา เกี่ยวมาเออ
ไอ้เหี้ยกินเมียกินเมียกินเมีย
สวยเต
อยู่นั่นแหละ
้ ขอกูฟันหน่อยดิอืม
เออเอ้ยโหยัดโด เจาะสโลว์ให้พี่เอา
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยยัดแม่แม่งหลบพอดีไอ้เหี้ยแตกดี
ตอนรอโนจี
หัวตา
โอ้ บี ดี เอส ไอ้เหี้ย
โทรอยู่ข้างหลังนะ โทรโทรอยู่กูโทรอยู่กู เหี้ย แม่งไล่กูไอสัตว์อีโท
ปกติจะหมดแล้วเนี่ย
โทรยังไม่มีเคบีเออติดไปแล้วเอ้ยยังไม่ติดยังไม่ติด
แม่ของพี่ฟุกอะอันตีจะหมดแล้ว อาจจะต้องถอยยาว
อุ้ยสวยกัดดี
อันนี้
สวยมากต้าทำดีละ โอ้นี่ดีเลย
แน่ใจนะกูอะ
เยี่ยมเลย มันกัดอย่างนี้เยี่ยมเลย ฮุก
กูชนะเลย
โอ้ย
ฮุกซอนดาเมจเออ
เออยิงมั่ว
แน่ใจนะเอากูอะ
เออดิไม่พัดตีใครอ่ะอ๋อไม่ใช่
เออ
โทรโทร
สวยอติละ โอ้เฮีย กูแตก สวย
ทำดีๆก็โทรมาแล้ว
มาพี่โทรวาร์ปโทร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 
ตัวพี่คงไม่รอดละ
อุ้ย เจ้า เอ้ยไอเจขอขอพาปูนหน่อยไปถึงว่าพี่พุกดึงดึงมึงอะ <laughs> นิกมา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 
ไปเลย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 
ปล่อยเจเลยปล่อยเจเลย
พัดพัดบีเคบี
ว้าว
เยี่ย
เอ๊ะ
พระเอกมาแล้ว โอ้ยืนเป็นยืนเป็นวันเลยนะพี่
ละ อุ้ยอุ้ยเกือบโอ้โหเหี้ยอากานิมด้วย
อ้าวนภัสโดนนภัสโดนเรือยิงพี่เพียวพี่เพียว
อ้าวแล้วเขาตาย
เทกูมานะกูมากูมา
อ่า
สี่สิบวิไปตีป้อมมัน
ไปจริงเหรอพี่ฟุกพี่ฟุกเรือไม่พร้อมนะ
กูมึงจัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
พวกกูไหวไม่มี
จัดการ
ได้ได้พี่ฟุก
โทรห้าสิบวิอ่ะไม่ใช่ใกล้เคียง
ได้
ผมขอได้ไหมพี่โอ้โทไอ้เชี่ย
มึงดูโลก
หรือว่าต้องใบคีวะไม่รู้วะ
นี่ไป
ถ้าถอยได้แล้วกูมีบี
ใบคีหรือว่า เอสอี
เคบี
ดีวะถ้าแต่
นะ
อ่า
ถ้าใบคีออกมาจะสู้ดิกได้ด้วย แล้วก็จะมีมานาเล่นเออแล้วแต่คุกอะสกาดิกใบคีหรือ
พี่เหรอ
เฮ้ย
ว่าอะไรดีอะ
ตั้งโดน สวยกัดดิเออ
อยากจะตีป้อมมากๆ
เออ กูบอกแล้วว่าถอยก็ได้
เฮ้ยพี่พี่จะขึ้นไปตีเลยนะเคปะ
ผมเซฟได้ผมมี
พี่มีอาทิตย์ พี่จะขึ้นไปตีเลยนะพี่มีอาทิตย์
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
เออ
เตรียมเตรียม รอหมาทีสอง
พี่จะขึ้น
กระทงขึ้นมาได้เลย
สวยครับคอดี เก่งมากตา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่อยากเลย
ให้กูกด บี เค บี น้อย
สวย
จบแล้วมั้งไอ้เหี้ย
นี่กูแตกดิ
เออ
เนี่ยตัวแม่งสนุกดีว่ะ
ชี้ ชี้
อ่าพี่จะไม่ซื้อบัตรเกเนตนะ
ได้พี่
พี่ซื้อมาสองรอบละ
ชนะเลย
ไอ้พัดโยนอีกแล้ว
ไม่ได้ใช้
ไอ้พัดเข้าโหมด autopilot ปิดไมค์อีกแล้วไอ้เหี้ยพอเล่นกับกูเท่านั้นแหละไอ้มินาอูส
ปี
carry มีให้ของกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยไม่เล่นแล้วอี
โด น
ไอ้เหี้ยละ
ทะเลาะกัน
พี่
ฟอนไม่ได้ด้วย
มากนะ ทะเลาะกันมากนะกูออกเองนะโดนนะ โดนนะ โดนนะโดนนะ
สวยพี่สวย
เอาโดนนะเอาโดนนะเต้เต้ตามมาดิเอาเต้เอา
เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย
เอาเอาเอา
สโลคิว อุ้ยร้อนร้อน
มาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
โอ้รอด
ไอ้เต้อันนี้ไป
<laughs> โอ้เลือดเต็มอิ่ม <laughs> ของ เฮ้ยแต่เหมือนคิวหรือเปล่า หนึ่งต้าหนึ่ง อืม เฮ้ยทิมเบอร์มา
ไม่ได้หมดไทนี่ไปนะ
โอ้โห อ้า
ไม่บีเคบีแล้ว
หุยตะ ของกำลังไปอยู่ โอ้ยไม่เชี่ยแม่งดัดใส่กู โอ้สวย
โอเค ดูดมาเข้ามาต้าท่าสอง
คอม
ผมจัดผมจัด
เอาอะไรต่อดีพี่หก
กูปักทำเฮียอะไรเนี่ยกูลืม ปักไปแล้วนี่หว่าอ้าว
อ่า อ้าว
เอา
เอ้ย
ไปเอาเราไปผิดมันตาประทับของคนคลั่งเอาละเราควรจะออกจากตรงนี้
รับทราบแล้วอัลฟาวันถอยได้เดี๋ยวนี้ คุณไม่ตายแน่นอนคุณผมรู้ อ๋อผมขอโทษ
เล่นตีแล้วฆ่าไปไม่ได้
เนี่ยดูกูดิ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 ทุกคน
โอ้ย
รอ
เรื่องเขาน่ะ
<laughs> ไปอยู่พี่
ทุกคนนานมากเลยมันนานมากเลยอ่ะคือโทรมันใช้เวลาทั้งชีวิตในการตีกูอ่ะ
ทราบแล้ว
วิดีดี
เฮ้ยดีๆหน่อยเฮ้ย ไปอยู่ช่วยนะครับไปช่วยอยู่ โอ้เฮียบิงพอดีคุยเหอะ หรือว่าตาต้าจะคลั่งแล้วสินะตาต้า ตาต้าอูส
ตายอีกแล้วเหรอ
ใช่
แต่ก็ต้องฝ่าเรื่อยๆเลยถ้าตาตายอย่างเงี้ยเรื่อยๆมัน ต้องสู้ละเพอะ
เฮ้ยอย่าเล่นเอ็กช็อตออกมาก่อน
ระวังเต้ระวังตายกู บี เค บี ไปแล้วนะ
อ๋อนภัสโดนทุกคน
อ๋อโดนเกี่ยว
กูฮิวจังหวะนึง
ฮิวฮิวนภัสสุดแล้วอะ
อืมจะได้ฮิวเฉย
บี เค บี ด้วย
สอง หนึ่งมีตั้งสองวิ
สวย รับไป ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีไม่มีโฮแล้วใช่ปะ
โอ้
น่าจะไหว
ใบ
โอ้ยติดติดเลเซอร์สุดยอด
สวย เอาเว้ยเอาเว้ย
เชี่ยมันหมุนทิ้งไปแล้ว
เออ
ต้าต้าเล่นกับกูไว้เล่นกับกูไว้ อย่าออกห่างกู
ผมมาผมมา ไอคีไปละ วางด้วย หกวิมี skill สอง
ไอ้โรคจิตนี่มันต้องการที่อะไรวะ
ต้านวางโดนระเบิด ไปไป โอ้ยผมบอกพี่ผมหน่อย
แค่มันใช้ skill ช่วยต้าเฮียต้าเข้าไปไปดมมันเฉยเลยอ่ะต้ามึง
ลบการเดียนได้
ยืเออ
เป็นปาร์กอะน้องมึงจะไปให้โทรตีทำเฮียอะไรวะ
พยายามทันเบฟให้อยู่
อันหนึ่งแล้วก็อู้ สวยอยู่มั้ง
โอ้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยพวกเมื่อ
เฮ้ย
เข้าถึงศาสตร์แล้วว่า
กี้พูดพี่พูดว่าไงเนาะ
เฮีย
ไปไปอีกไปอีกหลบหลบด้วยเออเออเอา
เมื่อกี้พี่
เอ้า
เอาจิบหายละ
คีเปอร์
โอ้แมน
ตีให้หน่อยเต้
ผมเองพี่ โอ้ พี่พกเอ่อ ฉัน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  หายไปเลย
เออแม่งเซฟได้
โอ้ พวกมันจะคลั่งแล้วสินะ
เออเว้ย
พัดนภัสนภัสโอเกิดตรงนี้
พัดเออช่างมัน
กูโดนให้ โอ้ยโซสโล
เฮียนภัสยิงยับไส้แตกสาแลขาด
ห้าวิห้าวิมันมีบิงกันเลย
มีใครมีฟอสตรงฟอสโตปใส่กูปะ
โอ้
ไม่ใช่ตัวนั้นดิ
สู้ทุกคน
เฮ้ยไอ้ต้าเอาแล้ว
เฮ้ยมันคนเดียวตะ ขอร้อง ตาย
เล่นเสียบดี
เฮก
อยู่ในควันกูไอ้ต้า โอ้กูมึงจะตายแล้ววะ โอ้
กูฮิวต้าอยู่กูฮิวต้าอยู่
นภัสนภัสข้างหลังเข้า บี เค บี ให้ บี เค บี ให้เล่นเลย พี่บุ๊คหันหน้ามาหันหน้ามา บี เค บี หมด
โอ้โดนเทคโดนเทคผมโดนเทคผมโดนเทค
เต้ตายวะ เฮ้ยหรือเปล่าวะ
ไม่ตายไม่ตาย โอ้
สวนสวนจังหวะสวนนภัสขึ้นเขาขึ้นเขานภัสขึ้นเขา
โอ้ยสวย เฮก
สวย
โอ้ย ผมมากทุกคน
ตายแล้วไอ้เหี้ยเร็ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คนเลี้ยงผีเฮียภารกิจช่วยชีวิตไอ้ต้า
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยนั่นไม่มีบ่ายแบ็คเนี่ยไอ้เหี้ยเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเว้ยโลไม่มียังไงเราก็ต้องเล่น
ต้า
ให้นภัสปีนเขาขึ้นไปยิงเรื่อยๆอ่ะเต้เดี๋ยวกู
โอ้ย
บี เค บี ให้ให้แนวหน้าอย่าตายพอ
เฮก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 
โอ้จบแล้ว
จบจบจบ
ไม่รู้บอกกูจบก่อนละกัน
เฮ้ย โดนขอบาดเลยเฮีย ฮ่าฮ่า
เย้ โอ้ยสัตว์